สวัสดีค่ะสมาชิกคนรักน้องแบลนะคะ แล้วก็สวัสดีค่ะพี่ๆแฟนหมัดมวยทุกท่าน ขอบคุณผู้สนับสนุนรายการพักยก 24 เหมือนเดิมค่ะ ก่อนรับฟังข้อมูลมวยนะคะ ขออนุญาตแนะนำพักยกดีๆพักยก 24 จบครบเครื่องเรื่องมวยนะคะ มีมวยเดี่ยวมวยสเต็ปเรื่องการเงินมั่นคง 100% น้องแบ๊วการันตีค่ะ add ID Line มาหรือจดติดกระเป๋าไว้เป็นทางเลือกใหม่ของคนมวยนะคะ @py24 @py24 นะคะ มีแอดนำหน้าทุกครั้ง พักยก 24 พักยกดีๆที่หนูเลือกให้ระบบออโต้เล่นง่าย พักยกคุณภาพ ผู้สนับสนุนรายการขอบคุณค่ะ ก็วันนี้นะคะ ว่าจะไม่วิเคราะห์ก็วิเคราะห์ดีกว่า ก็ช่วงนี้ช่องหนูเปิดการมองเห็นยังเดี๋ยวเปิดบ้างเดี๋ยวปิดบ้างก็ไม่รู้ยังไงนะ เพราะว่าหนูทำผิดกฎช่วงเดือนไหนนะวันที่ เดือนที่เขาคลิปที่วิจารณ์มวยที่ศึกที่บุรีรัมย์อ่ะ หนูไปใช้ตัวการ์ตูนหรือว่าหนูไปตอบคอมเมนต์คนที่แบบว่า มาคอมเมนต์อะไรเกี่ยว แล้วหนูไปถาม ID หรืออะไรนี่สักอย่างนี่แหละแล้วมันผิดกฎนะคะ เขาบอก 90 วันถึงจะเปิดการมองเห็นยังไงก็ไม่ได้อาศัยแต่ว่ายอดวิวนะคะทำให้คนอื่นผิดบ้างถูกบ้างยังไงก็ฝากติดตามหนูบ้างนะคะ ก็จะพยายามปรับปรุงตัวเองการพูดการจาหรือมารยาทในการพูดนะคะ ผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยอีกครั้งค่ะ
ณสะสมภพศรีสมพงษ์แต่บัดนี้มาเป็นกรรมการที่เนี่ยครับ
ก็สำหรับหลังเกมช่อง7สีอาทิตย์นี้นะคะ ก็ถ้าพูดมันเหมือนหนูแก้ตัวนะคะ ก็เอาเป็นว่าถ้าสมมุติมีนักเลงคีย์บอร์ดกวนหนูหนูก็จะแบบพูดจาชัดเจนคล่องครบเครื่องแล้วก็จะไม่แบบว่าทำ จะไม่เป็นแบบที่เห็นกันนะคะ ก็สำหรับทีเด็ด7สีนะหนูจะบอกแบบนี้ อาทิตย์หนึ่งหนูจะวิจารณ์รายการช่อง7สี3ครั้ง ครั้งแรกคือเล่าให้ฟัง ครั้งที่2ก็คือทีเด็ด7สีคืนหมาหอนเนี่ยคือสำคัญเลยคือหนูจะ เป็นคลิปที่หนูแบบว่าสรุปแล้วอะว่าหนูสืบมามั่นใจแล้วหนูถึงเอามาพูดให้ฟัง อยากให้ฟังคลิปนี้นะ แล้วก็ส่วน หลังช่างนะก็จะเป็นการพูดแบบว่าเราเห็นรูปร่างนักชกนักมวยอาจจะมีผิดผิวนิดหน่อยแต่อยากให้ฟังคลิปทีเด็ด7สีคืนหมาหอนไว้เป็นแนวทางนะคะ หนูก็ไม่ได้ว่าอยากได้ยอดวิวอะไรขนาดนั้นบางทีถ้าฟังนะคะข้อมูลมวยฟังเยอะๆจะได้รู้ว่ายก1ยก2เนี่ยดูมวยเรารู้แล้วว่าจะไปในทิศทางไหน อย่างหนูให้เทวดาพลังบุญอะคู่หนึ่งนะคะ คู่หนึ่งเนี่ยเป็นมวยดักเข่าดักเสียบดักแทงเหมือนกันเห็นไหมในเกมอ่ะ แล้วหนูก็มองว่าความเป็นมวยนะคะ คู่นี้นะใครแม่นใครแข็งแรงกว่ากัน แล้วก็ความเป็นมวยของเจ้าฉัตรชัยน้อยอ่ะ น่าจะชนะ แล้วเจ้าขุนโด่งได้สูงได้ยาวจริงแต่ประสบการณ์ดูน้อยกว่า แล้วก็เป็นมวยมาแทนไม่แทนหนูว่าไม่เกี่ยวนะ หนูว่าความเป็นมวยของฉัตรชัยน้อยดีกว่าก็เลยชนะไปได้ ส่วนพลังบุญหนูก็บอกตั้งแต่ในคลิปในช็อตแล้วนะคะว่า หนูก็ไม่ได้เสียนะคู่นี้แต่หนูไม่อยากพูดว่าวันนั้นหนูไม่สบายใจนะหนูก็บอกตลอดว่าพลังบุญถ้ามาเล่นวงในนะ แพ้เหมือนเดิมเขาก็เล่นวงในแพ้เหมือนเดิมถ้าเขาออกวงนอกแบบเตะบ่อยๆเห็นไหมราคาจะอะไรมาอย่างเงี้ยมันต้องฟังนะคะ ก็สำหรับคู่สองนะคืนวันนั้นก็ให้เจ้าเสมอสิงห์ ก็มองว่าไหวพริบพิ้วเขาก็พิ้วเขาก็ชนะถ้ามาประกอบกันอย่างที่หนูบอกว่าลองเล่นๆไปคู่สองอ่ะ ถ้าน้องเขาไม่อยากได้ฟาวนะคะหนูว่ามีโอกาสพลิกสูงนะแต่ว่า เกมอะแบบ ไปล้มแล้วไปล้มในบ้านเขาอ่ะจะเอาฟาวมันไม่ได้หรอกค่ะหนูอันนี้เราต้องมองตามสิ่งแวดล้อมด้วยพอโดนนับปุ๊บเกมบีบเลยทีนี้ ไม่เป็นดังใจเลยจริงๆอ่ะเห็นไหมถ้าไม่มีนับนะหนูมองว่าก็โอกาสพลิกสูงก็ลองไว้เล่นๆแล้วก็ยืนหนึ่งเจ้าเสมอสิงไว้อ่ะมันก็ไม่บิดผิวแล้วก็คู่สามหนูก็บอกว่า เจ้ายอดเพชรเนี่ยเป็นอะไรที่แบบว่าลุ้นแล้วแบบ ได้เงินง่ายสำหรับหนูเห็นไหมตอนแรกยกสี่หนูสารภาพแล้วนะยกสี่อ่ะพอหนูหันมาอีกทีหนูยังหัวเราะลั่นห้องเฮ้ยชนะได้ยังไงเราไม่ได้ดูยกห้าไง พอยกห้ามาเห็นไหมมวยตัวนี้เป็นมวยทำเงินของหนูนะโชคดีแบบได้บางง่ายๆหนูก็ยังงงจะได้นึกว่าแพ้แล้วนะแต่ก็ไม่เสียใจมันเป็นอย่างคลิปที่หนูพูดคู่สามหนูไม่ค่อยสืบมากไง แล้วก็คู่สี่ก็ตามนั้นถ้าเล่นวงในก็แพ้เหมือนเดิม เห็นไหมไปเล่นวงในกับเขาคู่เอกอ่ะ ก็ถ้าเล่นคู่หนึ่งอ่ะ ช่วงยกสองราคามีเสมอน่ะ นั่นแหละช่วงนั้นอ่ะน่าหนูว่าเล่นเอาเล่นเอาเลยนะช่วงนั้นคนไปเล่นขุนโด่งเยอะจากราคาเป็นรองตีตื้นอ่ะก็ไม่ได้แก้ตัวหรืออะไรนะคะก็ อธิบายให้ฟังอะค่ะ ก็เริ่มอาทิตย์ใหม่นะคะเริ่มต้นใหม่นะคะ ก็จะปีใหม่แล้วอากาศหนาวนะคะที่ชัยภูมิก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ ก่อนรับฟังข้อมูลมวยอย่าลืมนะคะผู้สนับสนุนรายการหนูนะคะพักยก24 @py24 พักยกคุณภาพที่หนูเลือกให้จบครบเครื่องเรื่องมวยนะคะอย่าลืมแค่นั้นพอนะคะ ก็สนับสนุนหนูเรื่อยมานะคะก็ข้อมูลมวยดีๆนะคะให้หนูมาพูดให้ฟัง ถ้าหนูบอกว่าคุณภาพคือคุณภาพหนูก็ไม่ได้บอกว่าดีกว่าพักยกอื่นนะคะแต่ถ้าหนูบอกว่าพักยกคุณภาพใจดีแล้วก็ไม่มีอะไรนอกหรือในอะไรนะอย่างหนูวิจารณ์มวยเขาก็ไม่มายุ่งกับหนูนะหนูก็พากวิจารณ์ไปตามความรู้สึกหนูนะคะ ไปความตามความจริงใจของหนูความจริงมีถูกบ้างผิดบ้างนะคะแต่ก็อย่าลืมผู้สนับสนุนรายการหนูค่ะขอบคุณค่ะ ทีนี้ก็มาอัปเดตโปรแกรมมวยไทย7สีอาทิตย์ที่ 29 ธันวาคม 2567 นะคะถ่ายทอดสดทางช่อง 7 HD เวลาเดิมนะ 14:30 น.ถึง 16:30 น.นะคะอัปเดตล่าสุดนะคู่ที่ 1 ไก่ทอง PU ผ้าใบเจอกับขจรไกลเพชรเกียรติเพชรนะคู่นี้ชกพิกัด 120 ปอนด์และคู่ 2 นะคะ1ธรณีก๋วยบางคอแหลมเจอกับสายนาที PK แสนชัยมวยไทยยิมนะคะคู่นี้ชกพิกัด 113 ปอนด์และคู่ 3 รองคู่เอกนะ2พยัคฆ์ลูก เสด็จแม่บางไพเจอกับเหนือพยัคฆ์บอสังประภัยคู่นี้ชกพิกัด 118 ปอนด์และคู่ 4 คู่เอกของรายการนะคะหยกคีรี TN มวยไทยนะคะเจอกับฉลามดำนายกเอท่าสาราคู่นี้ชกพิกัด 119 ปอนด์นะก็เป็นการแก้มือกันนะคะก็เคย พลิกชนะกันมาแพงนะคะหยกคีรีเอาชนะฉลามดำมาได้เมื่อไม่นานนะคะวันนี้น่าจะเป็นไฟล้างตานะคะก็น่าติดตามทั้ง4คู่เลยค่ะ คู่ที่ 1 ไก่ทองพิวผ้าใบเจอกับขจรไกรเพชรเกียรติเพชรนะคู่นี้ชกกันพิกัด 120 ปอนด์นะคะก็เท่าที่หนูย้อนฟอร์มดูทั้งคู่นะก็ขจรไกรก็น่าจะเป็นมวยเข่าอาชีพนะรูปร่างช่วงชกได้เปรียบนะสูงยาวก็เคยผ่านเคยเป็นมวยดีมาก่อนแล้วก็หายไปแล้วก็เพิ่งกลับมาฉายไว้นะก็น่าจะเป็น มวยสร้างอีกคนหนึ่งที่กำลังจะเอามาสร้างนะคะ ก็สไตล์การชกของขจรไกรเท่าที่หนูย้อนดูก็จะเป็นดักเสียบดักแทงมวยเข่านะคะ ส่วนไกรทองนะเท่าที่ย้อนดูเขาเป็นมวยหลากหลายครบเครื่องนะคะเวลาเขา สู้กับมวยเข่าเขาก็พิ้วเขามีเหลี่ยมแบบขวางหน้าบิดไปบิดมาหลบซ้ายขวาคือจะเข้าไปตีหน้าเขาเหมือนที่ชนะน็อกเหมือนที่ขจรไกรชนะน็อกมามันไม่ได้ง่ายนะเพราะเขามีเหลี่ยมบิดเหลี่ยมหลบเหลี่ยมพิ้วนะคะก็มาฟังข้อมูลค่ะเดี๋ยวหนูจะฉายให้ฟัง คู่นี้นะรูปร่างช่วงชกเตี้ยสั้นกว่ากัน10 เซนนะคะน้ำเงินได้เปรียบนะขจรไกรหรือเจ้าสุดยอดเพชรเกียรติเพชรนะคะ มุมแดงเป็นนักชกอายุ19 ปีนะเจอกับมวยรุ่นพี่22 ปีส่วนสูงเตี้ยสั้นกว่ากัน10 เซนนะมุมแดง170ส่วนน้ำเงิน180นะคะเป็นมวยใต้ทั้งคู่มุมแดงอยู่สุราษฎร์ธานีส่วนน้ำเงินนะอยู่สงขลานะการผ่านมวยมุมแดงดูเป็นรองนะ43 ครั้งส่วนน้ำเงินนะ60 ครั้งแต่หายไปนานนะคะรายการต่อเนื่องการ รูปร่างอะไรเขาเรียกว่าอะไรนะรายการขึ้นชกต่อเนื่องแล้วก็สภาพร่างกายน่าจะกลับมาดีแล้วก็อยู่ที่ไก่ทองนะเพราะเขาเคยหายไปนานแต่เขาฉายไว้หลายๆไฟก็น่าจะ ดูดีกว่านะสภาพร่างกายนะคะส่วนน้ำเงินเพิ่งกลับมานะการผ่านมวยดีกว่าสไตล์การชกนะคะก็มุมแดงเป็นมวยครบเครื่องส่วนน้ำเงินเป็นมวยเข่าสูงยาวนะคะก็ตรงตามตำราเป๊ะเลยนะถ้ามวยเข่ามากับความสูงยาวนะมุมแดงซ้อมที่โรงเรียนกีฬาสุราษฎร์ส่วนน้ำเงินซ้อมที่เกียรติเพชรนะมวยคนจัดนะคะน้ำหนักไปปล่อยมุมแดงดูใหญ่กว่านะ59กิโลส่วนน้ำเงิน56กิโลนะคะเวทที่มุมแดงชกแล้วเก่งอยู่ที่123ไม่เกิน130ปอนด์นะก็ยืดหยุ่นได้เยอะนะคะ ก็เป็นมวยครบเครื่องส่วนน้ำเงินนะคะเวทเก่งของเขา116ไม่เกิน123ปอนด์นะคะวันนี้ เพิ่งกลับมาฉายไว้ไฟที่2หรือเปล่านะชื่อเก่าเขาก็สุดยอดเพชรเกียรติเพชรนะวันนี้มาใช้ชื่อขจรไกรเพชรเกียรติเพชรนะคะ ก็มาฉายไว้ไฟล่าสุดชนะน็อกนะคะ มาดู3ไฟของทั้งคู่นะคะมุมแดงนะคะก็หายไปนานแต่กลับมาได้ 3-4 ไฟร่างกายน่าจะเข้าที่แล้วนะก่อนเขาหายไปเขาก็ชกตามภูธรนะตามสมุยนะตามข้อมูลที่ขึ้นมานะคะ ก็เคย ชนะน็อกยก2เจ้าเพชรลูกเหนือ ที่ศึกรวมพลคนสมุยนะ เมื่อเดือน1ปี66นะคะก็ส่วนใหญ่จะชกตามภูธรนะแต่ไม่ได้ลงรายละเอียดนะคะเท่าที่หนูจำได้นะคะเพราะว่าเขามาชกบ่อยหนูวิจารณ์บ่อยหนูก็อยู่ในสมองหนูนะคะแล้วก็เดือน1ปี67นะก็มาชกกับนำสุขก็แพ้นะไปชกศึกเพชรยินดีนะคะแล้วสักพักหนึ่งแล้วก็กลับมาชกที่ช่อง7ไฟแรกนะคะก็เอาชนะน็อกยก4เจ้าเพชรตาขุนนะคะสพงษ์อมรนะหยุดไฟที่5ของเจ้าเพชรตาขุนได้นะคะวันนั้นชกพิกัด116ปอนด์นะคะเมื่อเดือน7ปี67แล้วก็มาเดือน9นะมาชก122ปอนด์กับเจ้าเพชรยุทธนะคะวันนั้นแต่ก่อนนะคะก็เลยบีบให้ต้องวิ่งต้องเดินแล้วก็ แพ้ไปแบบเบียดเสียดสูสีแบบดุเดือดสนุกสนานแบบสนุกมากๆนะคะไฟนี้ก็แบบว่าทำให้แบบว่า มองว่าเขา นิ่งเขาไม่ตกใจอ่ะเขาเป็นมวยที่ไม่กลัวขนาดแตกหน้าผากแตกเลือดอาบนะคะเขาก็ไม่กลัวนะคะเพราะเจ้าเพชรยุทธนะฟอร์มการชกเขาน็อกมารวดแล้วมาชกช่อง7ไฟแรกนะคะก็เอาชนะได้นะแต่แพ้แบบคนติดตามอ่ะไม่ได้แพ้แบบคนจดจำอ่ะแพ้เก่งอ่ะล่าสุดนะคะก็มา ชกกับพรนำโชคมวยเข่านะคะก็เหลี่ยมเชิงก็กินกันไปลายๆนะมวยเข่าเข้าไม่ติดเลยนะคะ ก็ชนะขาดลอยไปปลายๆนะแล้ววันนี้มาเจอกับมวยเข่าส่วนมุมน้ำเงินนะคะก็มาฉายไว้แค่ครั้งเดียวนะคะที่ศึกท่อน้ำไทยก็เอาชนะน็อกเจ้าเพชรเสกสรรทุ่งปาหนัน ยางทองได้นะชนะน็อกยก3นะก็เอาเข่าเสียบหน้าเลยนะรูปร่างช่วงชกเตี้ยสั้นกว่ากันเยอะนะคะ ก็ถ้าเปรียบเทียบจากฟอร์มที่หนูดูมาย้อนดูมาเมื่อตะกี้นะหนูก็มองว่า
มีความตั้งใจสูงแล้ว จังหวะยับซ้าย
ไกรทองครบเครื่องหลากหลายกว่าแล้วเวลาเขาชกกับมวยเข่าอย่างพรนำโชคเพิ่งชกไปหนูมองว่าเขามี
ซ้ายน่ากลัวครับซ้ายหน้า
เหลี่ยมขวางเหลี่ยมทำเขาไม่ได้อะไม่ง่ายสำหรับการที่จะ
หาเหลี่ยมตีได้ไหม
เอาชนะไกรทองนะเพราะเขาเป็นมวยนิ่งอ่ะเป็นมวยที่ไม่ได้กลัวอะไรนะแต่รูปร่างช่วงชกเสียเปรียบกันถึง10 เซนนะคะ
ฮุกซ้าย
คู่นี้นะตามที่หนูเอาคลิปมาประกอบตามที่หนูแบบถนัดในการสืบข้อมูลมวยเชิงมวยนะคะว่าคู่ไหนแบบว่าเหลี่ยมมวยรูกินกันจะกินกันนั้นหนูก็ดันเจอเหลี่ยมมวยคู่นี้นะเห็นรูกินกันเร็วมากๆนะคู่นี้อาจจะมีเทวดานะวันนี้ก็เล่าไปก่อนนะคู่นี้นะคะตามที่หนูเอาคลิปมาประกอบมาต่อสู้กันนะ มองว่าไก่ทองดูดีกว่าชอบไปที่ไก่ทองมุมแดงนะคะ
ครับ
ชอบมากๆอาจจะไม่เปลี่ยนใจคู่นี้ น่าจะมีเทวดาฟันธงค่ะ
นะครับในการที่จะ
ก็คลิปนี้ก็เป็นแค่เหลี่ยมแบบ กันมวยเข่านะสำหรับการที่มวยเข่าจะเข้าทำ มวยครบเครื่องอย่างไก่ทองเขาหลากหลายเห็นไหมเขามีทั้งศอกสวนอันตรายมีหมัดดักศอกแรงก็มีขวางหน้าเห็นไหมการที่จะเข้าไปทำเขามันไม่ง่ายนะ ก็เขาฉายไว้ไฟที่แล้วก็เลยมันก็เลยจำได้นะก็เลยเข้าไปดูคลิปนะคะแล้วก็เอามาประกอบกันกับไฟล่าสุดของเจ้าขจรไกลนะคะเห็นไหมถ้าจะทำเขานะคะเจ้าพรนำโชควันนั้นทำไม่ได้เลย คู่นี้น่าจะมีเทวดา คู่ที่2นะคะ1ธรณีก๋วยบางคอแหลมนะเจอกับสายนาทีพีเคแสนชัยคู่นี้นะคะชกกันพิกัด113 ปอนด์นะคะ ก็เป็นคู่2มุมแดงวันนี้นะ1ธรณีก๋วยบางคอแหลมนะก็เป็นนักชกอายุ24ปีนะเจอกับมวยรุ่นน้อง22ปีห่างกัน2ปีมองว่ารุ่นราวคราวเดียวกันนะความพร้อมนะมุมแดงอยู่ที่1เดือน15วันนะ ก็ไม่ไกลกันนะส่วนน้ำเงินอยู่ที่1เดือน21วัน ก็ดูไม่ไกลกันก็พอๆกันนะไม่ได้เปรียบเสียเปรียบกันนะส่วนสูงนะมุมแดงวัดได้167เซนติเมตรเท่ากันกับมุมน้ำเงินนะ ก็มุมแดงเป็นมวยมาจากเพชรบุรีอำเภอแก่งกระจานนะส่วนน้ำเงินนะเป็นมวยจากอำเภอเทิงจังหวัดเชียงรายนะการผ่านมวยนะมุมแดงดีกว่านะ60ครั้งส่วนน้ำเงินนะ42ครั้งนะก็สไตล์การชกของมุมแดงนะเป็นมวยเข่ามวยฝีมือนะเจอกับมวยบู๊เตะขาต่อยหมัดนะคะก็ซ้อมที่ PK น้ำเลี้ยงดีนะน้ำเงินนะเดี๋ยวนี้ฟอร์มดีขึ้นเยอะเลยนะ ก็เหมือนเดิมแล้ว ตอนแรกไปชกที่วาลินอะไรอะนึกว่าฟอร์มไม่ค่อยออกอาวุธไง วันนั้นดูไม่ค่อยรู้หนูก็เลยพลาดไปเลยวันนั้นอะ มาฉายไว้ช่อง7ที่ชนะ สิทธิ์อะไรผู้ใหญ่กำนันน่ะชนะสวยเลยนะเตะขาเจาะหมัด ก็ชนะน็อกเหมือนเดิมนะส่วนน้ำเงินนะไอ้ส่วนมุมแดงนะก็ซ้อมที่ร่มโพแมนชั่นพระราม4นะน้ำหนักปล่อยๆทั้งคู่นะมุมแดงเล็กกว่านะ53กิโลส่วนน้ำเงิน55กิโลนะคะก็เวทที่มุมแดงชกเก่งอยู่ที่113ไม่เกิน116ปอนด์นะคะส่วนน้ำเงิน114ไม่เกิน121ปอนด์นะคะวันนี้ชก113ปอนด์มองว่าอยู่ในเวทของมุมแดงได้เปรียบนะ ก็เจ้าวีรณัฐพันยุทธภูมิหรือหนึ่งธรณี ก๋วยบางคอแหลมก็เป็นนักชกคนเดียวกันนะสไตล์การชกเป็นมวยจังหวะฝีมือครบเครื่องหักดักเตะดักแทงปั้มตีคล่องศอกแรงอาวุธหลากหลายนะก็น็อกรวดมาเหมือนกันนะฟอร์มสดใสนะช่วงนี้สดพอๆกันนะคะส่วนสายนาทีก็มาฟอร์มหลังๆนะชนะน็อกรวดนะพอมาอยู่ PK นะก็มีชื่อเสียงขึ้นชั้นขึ้นมาคนรู้จักนะคะ ก็ เป็นมวยขวาเปิดเกมบู๊ดุดันหมัดหนักศอกแรงกล้าแลกกล้าสวนนานๆชกทีเหรอเดี๋ยวนี้ชกบ่อยแล้วนะตั้งแต่ชนะน็อกรวดแล้วก็มาซ้อมที่ PK นะ3ไฟต์ล่าสุดของมุมแดงนะก็เคยชนะคะแนนเทียนงามนักบินอะไหล่ยนต์ที่ The Hero Fight มวยไทยในตำนานนะเมื่อเดือน9ชก118ปอนด์แล้วก็มาเดือน10นะ มาชก112ปอนด์มาชนะน็อกยก3เพชรเกรียงไกรจิตเมืองนนท์นะที่ศึกจิตเมืองนนท์ล่าสุดเดือน11ปี67มาชก112ปอนด์มาชนะน็อกยก4โรเล็กวอปัญญาไววันนั้นเป็นมวยแทนนะ ก็เห็นเขาแซวๆกันหนูก็สังเกตดูเวลาน้องเป็นมวยแทนน้องจะชกดีนะเอาชนะน็อกรวดเลยนะคะ มีวินาทีทองทั้งคู่นะคู่นี้ ทุกวินาที บนเวทีที่เขาชกกัน ต้องออกตัวไว้นะถ้ามีโอกาสออกตัวเพราะมันเกิดขึ้นได้นะคะมวยที่มีหมัดหนักต่อยแรงที่มีแบบอาวุธ เขาเรียกว่าอะไรนะวินาทีทองอ่ะมันน็อกกันได้ตลอดนะเผลอไม่ได้นะส่วน มุมน้ำเงินนะ3ไฟล์ล่าสุดของเขานะก็เคยแพ้ชนะกันมานะคู่นี้เจ้าหนึ่งธรณีเคยแพ้น็อกยก1สายนาทีนะที่ศึกวันนะเมื่อเดือน8 112 ปอนด์นะศึกวันไม่นับนะคะเก่งไม่เก่งอยู่บนเวทีนี้เก่งทุกคนนะแล้วก็มาเดือน9 112 ปอนด์นะ ก็มาชนะคะแนนเพชรกำนันสิทธิ์กำนันนิรันดร์นะ ล่าสุด เอ้ยไม่ใช่นี่หนูมองผิด แพ้เพชรกำนันสิทธิ์กำนันนิรันดร์ที่เดอะฮีโร่ไฟท์มวยไทยในตำนานนะวันนั้นไม่ค่อยออกอาวุธนะ ถ้าเขาออกอีกหน่อยเขาอาจจะชนะแบบสูสีกันนะวันนั้นแล้วก็ล่าสุดมาชกที่ช่อง7นะเอาชนะน็อกยก1เพชรกำนันสิทธิ์กำนันนิรันดร์ได้อย่างสวยหรูนะคะ คู่นี้นะก็ หนูมองว่ามุมแดงนะเขาจะเก่งเวลาเขาเป็นมวยแทนวันนี้เป็นมวยประจำรายการชอบที่สายนาทีพีเคแสนชัยก่อนค่ะเดี๋ยวขอสืบก่อนแล้วค่อยว่ากัน คู่3รองคู่เอกนะคะ2พยัคฆ์ลูกเสด็จแม่บางไพวันนี้เจอกับเหนือพยัคฆ์บอสังประภัยคู่นี้ชกกันพิกัด118 ปอนด์นะคะมุมแดงนะคะก็เป็นเจ้า2พยัคฆ์นะตอนนี้ย้ายศึกมาชกที่เกียรติเพชรแล้วนะอายุ17ปีเจอกับมวยรุ่นพี่20ปีนะคะห่างกัน3ปีก็ความพร้อมนะมุมน้ำเงินดีกว่านะอยู่ที่19วันส่วนมุมแดงอยู่ที่3เดือน25วันนะคะส่วนสูงนะมุมแดงวัดได้174เซนติเมตรนะสูงกว่าน้ำเงิน1เซนนะ173นะวัด ก็เตี้ยสั้นกัน1เซนมุมแดงนะเป็นมวยมาจากสมุทรปราการเจอกับมวยสุรินทร์นะการผ่านมวยไม่มากไม่น้อยกว่ากันนะก็ไล่เลี่ยกันนะมุมแดง70ครั้งส่วนน้ำเงิน80ครั้งนะสไตล์การชกของสองพยัคฆ์เป็นมวยขวามวยฝีมือนะเจอกับมวยขวามวยฝีมือเหมือนกันนะคะก็สไตล์คล้ายๆกัน ก็ชกกับ ต่างศึกต่างสายวอสังประภัยนี่ศึกเกียรติเพชรนะ ก็มุมแดงซ้อมที่ยูฟ่าบูมเด็กเซียนจังหวัดนนท์นะส่วนไม่รู้ตอนนี้ซ้อมที่ไหนนะคะเดี๋ยวค่อยสืบนะอันนี้พูดไปก่อนตามข้อมูลเนาะแล้วก็น้ำเงินซ้อมที่เพชรยินดีอะคาเดมี่นะน้ำหนักปล่อยๆของมุมแดง58.5 กิโลนะส่วน น้ำหนักปล่อยๆของน้ำเงินอยู่ที่54กิโลนะเวทที่มุมแดงชกแล้วเก่งอยู่ที่117ไม่เกิน128ปอนด์นะส่วนน้ำเงินอยู่ที่110ไม่เกิน119ปอนด์ ก็วันนี้มองว่าเป็นเวทของน้ำเงินนะ มุมแดงนะคะเป็นมวยขวาจังหวะฝีมือครบเครื่องดักเตะดักแทงสาดแข้งแรงโต้เหลี่ยมหักเทดีเป็นมวยจังหวะถอยแล้วก็ออกอาวุธนะส่วนน้ำเงินนะเป็นมวยขวาเหมือนกันนะจังหวะฝีมือดักสาดดักขวาง แข้งแทงดีสับศอกสวนฉลาดเหลี่ยมเชิงดีเข้ากอดออกตัวได้รูปร่างช่วงชกพอๆกันนะคะ ก็3ไฟล์ล่าสุดของมุมแดงนะก็เคยชนะคะแนนกับตันทีมแอสสันปะตองที่ศึกเพชรยินดีเมื่อเดือน529ปอนด์แล้วก็มา115ปอนด์นะมาชนะน็อกยก4จากัวเพชรยินดีนะที่ศึกเพชรยินดีแล้วก็ล่าสุดเดือน8นะมาชก116ปอนด์มาแพ้น็อกยก3ให้กับเพชรเดชมวยเด็ด789ที่ศึกเพชรยินดีช่วงที่2ส่วนน้ำเงินหน้า3ไฟล์ล่าสุดของเขาเคยแพ้น็อกยก4ให้กับลุงวิทยาลูกเจ้าแม่ไทรทองที่ศึกมวยมันสนั่นเมืองเมื่อเดือน9 แล้วก็มาเดือน 10 นะคะมาชนะคะแนนเพชร2เลลาวัยมวยไทยนะที่ศึกเพชรดี ล่าสุดเดือน 12 ปี 67 นะมาชก 118 ปอนด์นะมาชนะคะแนนเพชรก้องฟ้าวอเทคโนหลวงปู่สวงที่ศึกเพชรยินดี ก็วันนั้นชก 118 ปอนด์นะ ส่วนใหญ่เขาจะอยู่ที่ 117 120 118 ปอนด์นะคะ คู่นี้นะเดี๋ยวชอบไปก่อนแล้วชอบไปที่2พยัคฆ์นะคะแล้วขอสืบก่อนแล้วค่อยว่ากันค่ะ ฟันธง คู่เอกของรายการนะหยกคีรีทีเอ็นมวยไทยเจอกับฉลามดำนายกเอท่าสารานะคู่นี้ชกกันพิกัด 119 ปอนด์เคยแพ้ชนะกันมานะคะก็เหมือนชูสวนนะหยกคีรีเป็นฝ่ายชนะ วันนี้ก็มาแก้มือที่ช่องเจ็ดสีนะหยกคีรีนะเป็นนักชกอายุ 23 ปี ก็ส่วนสูงวัดได้ 165 เซนติเมตรเป็นมวยมาจากอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์นะการผ่านมวยกว่า 100 ครั้ง สไตล์การชกเป็นมวยเข่า อาชีพนะก็มีวินาทีทองบ่อยๆ ช่วงหลังๆฟอร์มสดนะเก่งขึ้นเยอะ ก็ซ้อมที่ TN มวยไทยยิมนะน้ำหนักไปปล่อยอยู่ที่ 58.5 กิโล เป็นมวยเข่าเตะต่อยแรงลูกขุมปั้มรัดฟัดตีนะ ช่วงนี้ขยันออกอาวุธแล้วก็เก่งขึ้นเยอะนะไร้พ่าย 3 ฟอร์มล่าสุดนะเคยชนะคะแนนมังกรบูมเด็กเซียนที่ศึกมวยไทย7สีเมื่อเดือน 9 นะ แล้วก็มาเดือน 10 119 ปอนด์นะมา ชนะน็อกยก 3 เกาะเต่าที่ศึกมวยไทยวิถีถิ่นไทยบุรีรัมย์นะล่าสุดเดือน 11 119 ปอนด์นะมาชนะฉลามดำพลิกแพงนะ ที่ศึกท่อน้ำไทยวันนี้เป็นการแก้มือกันนะคะ มุมน้ำเงินนะก็ฉลามดำนายกเอท่าสารานะคู่นี้ก็น่าจะรู้จักคุ้นเคยกันทั้งคู่นะ เป็นนักชกอายุ 21 ปี สูง 165 เซนติเมตร เป็นมวยมาจากนครศรีธรรมราชเจอกับสุรินทร์นะการผ่านมวยกว่า70ครั้งเป็นมวยซ้ายครบเครื่อง ก็เป็นมวยที่แพ้ยากนะ แต่แพ้แต่ละทีพลิกแพงนะ เพราะเขาเป็นต่อตลอดนะคะซ้อมที่สอโชคมีชัย น้ำหนักไปปล่อยอยู่ที่ 58 กิโลนะ ก็เป็นมวยซ้ายจังหวะฝีมือครบเครื่องนอกได้ในดีซ้ายหน้าดีอาวุธจุกจิกเหลี่ยมเชิงดีนะ ลูกถีบนี่ เป็นมวยที่แพ้ยาก เล่นแต่ละครั้งถ้าไม่กล้าต่อก็ไม่ได้เล่นเขานะ เวลาแพ้ก็เลยดูเหมือนพลิกแพงนะ3ฟอร์มล่าสุดของเขานะก็เคย แพ้คะแนนเกาะเต่าเพชรสมนึกนะวันนั้นสู้ได้ดีนะคะเมื่อเดือน 9 ที่ช่อง7สีแล้วก็เดือน 10 มาชกช่อง7สีมา ชนะคะแนนเพชรแสนสุขโชติบางแสนไปได้นะคะล่าสุดเดือน 11 นะก็มาพลิกแพ้หยกคีรีทีเอ็นมวยไทยที่ศึกท่อน้ำไทยนะวันนั้นพลิกแพงเลยนะคะ คู่นี้ก็ชอบไปที่ฉลามดำนะคะน่าจะมีไฟที่3นะในความคิดหนูนะ ก็วันนั้นพลิกแพง เขาขยันไงนะก็ชอบไปก่อนค่ะเดี๋ยวขอสืบก่อนแล้ววันเสาร์หรือวันศุกร์นะจะมาฟันธงให้ฟังใหม่ ก็ สวัสดีวันคริสต์มาสนะคะก็ขอให้เฮงๆรวยๆร่ำรวยทุกท่านนะคะขอบคุณพักยก 24 ผู้สนับสนุนรายการและ ที่ขาดไม่ได้ต้องขอบคุณทุกๆการติดตามนะคะไว้เจอกันใหม่อีกทีนะคะขออนุญาตสืบมวยก่อนวันศุกร์หรือวันเสาร์นะคะหนูจะมาฟันธงให้ฟังอีกครั้งนะคะผิดพลาดประการใดต้องขออภัยทุกๆกรณีนะคะคืนนี้ก็หลับฝันดี ฝันเห็นเลขเห็นเบอร์ฝันเห็นความโชคดีนะในค่ำคืนวันคริสต์มาส ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ